ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักแล้วก็เคารพทุกท่านนะครับผมก็กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรานะครับก็ลงตัวจริงแล้วก็ยิงประตูกันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าสุภเชคสารชาติของเรานะครับล่าสุดนะครับผมเจ้าตัวนั้นเดินหน้าถล่มประตูที่ 7 ของตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในศึกเจลีกนัดที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรนั้นเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อคาชิวะเลโซไป1-2นะครับสถิติของเจ้าสุภเชคในเกมดังกล่าวนะครับผมก็ยิงได้1ประตูนะครับแล้วก็โอกาสการยิงทั้งหมด 6 ครั้ง ยิงตรงกรอบไปถึง 5 ครั้งนะครับก็เรียกได้ว่ายิงคมพอสมควรเลยนะครับผมระยะทางการวิ่ง 9.3 กิโลเมตรนะครับก็เยอะพอตัวแหละผ่านบอลทั้งหมด 16 ครั้งนะครับแล้วก็ผ่านสำเร็จไปถึง 14 ครั้งนะครับก็เรียกได้ว่าเพื่อนๆในทีมเนี่ยมีความเชื่อมั่นต่อตัวเจ้าสุภโชคสารชาติกันเพิ่มพูนเป็นทวีคูณเลยล่ะครับผมเนื่องจากเจ้าตัวนั้นฮะเล่นดีวันดีคืนลงตัวจริงยิงประตูเป็นว่าเล่นกันเลยทีเดียวนะครับแถมวิ่งเลี้ยงกินตัววิ่งหาลายช่องต่างๆเนี่ยก็สอดประสานพร้อมเพรียงกันอย่างกับเพื่อนได้อย่างสุดๆเลยละครับผมและนอกจากนี้นะฮะหากเจ้าตัวยิงประตูเพิ่มได้อีก1ลูกนะครับจะมีสถิติเทียบเท่ากับรุ่นพี่อย่างชนาธิปสงกระสินที่ยิงไป8ประตูและถ้ายิงเพิ่มอีก2ประตูนะครับจะทำลายสถิติผู้เล่นไทยนะครับที่ยิงประตูมากสุดในฤดูกาลเดียวเลยนะครับโหก็เรียกได้ว่าสถิติเป้าหมายอะไรต่างๆเนี่ยมีไว้ให้สุภโชคพุ่งชนเลยทีเดียวเลยครับผมก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับไปเชิญชมลูกยิงของเจ้าสุภโชคสารชาติกันก่อนเลยล่ะครับผมและถึงแม้ว่าคอนซาโดเร่ซัปโปโรนะครับจะพ่ายแพ้ในเกมนี้ไปแต่ว่าคนที่ยิงประตูตีไข่แตกให้กับทีมได้นะครับผมนั่นก็คือเจ้าสุภโชคสารชาตินะครับผมโอ้โหก็เรียกได้ว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศชาติไทยของเรากันอีกแล้วล่ะครับสำหรับคนไทยรายนี้นะครับผมหลายๆคนบอกเอ๊ะเป็นที่โชคช่วยหรือเปล่าบอลมันกระดอนมาเข้าทางหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ความเป็นจริงแล้วก็คือเจ้าตัวนั้นนะครับมีการยืนตำแหน่ง position ได้ดีเอามากๆเลยนะครับบวกกับความแข็งแกร่งของร่างกายนะสังเกตดูได้นะครับผมขนาดมีฝ่ายตรงข้ามนั้นเข้ามาบล็อกไว้แล้วนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนั้นก็ยังสามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้นะครับก็เรียกได้ว่าร่างกายของเจ้าสุภโชคตอนนี้นะครับ 100% เต็มเลยแหละครับกับความแข็งแกร่งที่เจลีกมอบให้เขานะครับผมเลี้ยงกินตัวได้ดีนะครับครองบอลเหนียวล้มยากนะครับเป็นผู้เล่นที่มีรูปร่างไม่ได้สูงใหญ่อะไรมากมายนะฮะแต่ว่าศูนย์ถ่วงต่ำนะครับกล้ามเนื้อขาเป็นมัดๆมีสรีระร่างกายที่แน่นปึกนะครับก็จนตอนนี้ทำให้เจ้าตัวนั้นกลายมาเป็น 11 ตัวจริงของคอนซาโดเล่ซัปโปโรแบบเต็มระบบเต็มคาราเบลกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับเรียกได้ว่ามิชชานี่ขาดเด็กคนนี้ไม่ได้เลยแหละครับเอาละครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเจ้าตัวนั้นจะทำลายสถิติได้วันไหนนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือเร็วๆนี้แหละครับผมไม่เกินจริงหรอกถ้าเล่นอย่างนี้นะครับถึงแม้ว่าผลงานของซัปโปโรเนี่ยจะลุ่มๆดอนๆนะครับแต่ผลงานของเจ้าตัวเนี่ยถือว่าดีวันดีคืนกันเลยแหละครับก็ไม่แน่นะครับว่าในฤดูกาลหน้าอาจจะมีทีมยักษ์ใหญ่ในศึกเจลีกนะครับ มาทุ่มซื้อตัวไปอีกก็เป็นได้นะครับเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันนี้นะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับรวดเร็วกระชับฉับไวไม่ยืดเยื้อก็ต้อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรานี่แหละครับผมขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณจากหัวใจจริงๆเลยนะครับผม